สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาคุยเรื่องสัตว์ทะเลสุดฉลาดที่หลายคนชอบ ใช่แล้ว ปลาหมึก แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันมีหัวใจถึงสามดวง หัวใจของปลาหมึกไม่ได้เหมือนกับของเรานะ มันมีหัวใจหลักหนึ่งดวงที่สูบเลือดไปทั่วร่างกาย ส่วนอีกสองดวงอยู่ใกล้เหงือก มีหน้าที่สูบเลือดไปยังเหงือก โดยเฉพาะ และรู้ไหมว่าพอปลาหมึกว่ายน้ำหัวใจหลักของมันจะหยุดเต้นชั่วขณะ เพราะปลาหมึกชอบคลานมากกว่าว่ายน้ำเนื่องจากเหนื่อยน้อยกว่า ปลาหมึกมีเลือดเป็นสีฟ้า เพราะเลือดของมันมีทองแดงแทนที่จะเป็นเหล็กเหมือนมนุษย์ สิ่งนี้ช่วยให้มันอยู่รอดได้ดีในน้ำเย็นและมีออกซิเจนน้อย หัวใจทั้งสามดวงของปลาหมึกทำงานร่วมกันอย่างน่าทึ่ง ช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนเพียงพอแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย นอกจากจะมีหัวใจสามดวงแล้ว ปลาหมึกยังฉลาดสุดๆ มันสามารถเรียนรู้จดจำและแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง เพื่อนๆ เห็นไหมว่าธรรมชาติออกแบบได้อย่างอัจฉริยะ แค่ปลาหมึกตัวเดียวก็เต็มไปด้วยเรื่องน่าทึ่งทั้งนั้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปวิดีโอของเรา ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์พูดคุยกัน ลองบอกหน่อยว่าเพื่อนๆ เคยเห็นปลาหมึกใกล้ๆ ไหมหรือไม่กล้าเข้าใกล้เลย เจอกันใหม่ในตอนหน้า